ปิดฤดูกาลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยบทสรุปของฤดูกาลก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้แชมป์ไปนะครับ อันดับสองเป็นของลิเวอร์พูลแต่ที่น่าสนใจคืออันดับสามถึงเจ็ดครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปนั้น มีทีมจากลอนดอนถึงสี่ทีมได้แก่เชลซีนะครับทีมอันดับสาม อันดับสี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับห้าอาร์เซนอลและอันดับเจ็ดเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ด และถ้าพูดถึงลอนดอนแล้วนะครับหลายคนเนี่ยจะได้ยินคำว่าลอนดอนดาร์บี้และคงทราบถึงความดุเดือดของการเจอกันของแต่ละทีมโดยเฉพาะสามมหาอำนาจแห่งลอนดอนนั่นก็คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์และไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล วันนี้ครับขั้นเทพสตอรี่จะมาเล่าเกี่ยวกับลอนดอนดาร์บี้ระหว่างสามทีมมหาอำนาจแห่งลอนดอนกัน จุดเริ่มต้นของดาร์บี้แมตช์ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ระหว่างเอิร์ล ซึ่งเป็นชื่อเรียกยศของขุนนางลำดับที่สิบสองแห่งดาร์บี้เอ็ดเวิร์ดสมิธสแตนลีย์ ซึ่งเกิดไอเดียในการจัดการแข่งขันม้าโดยใช้ชื่อว่ายิปซัมดาร์บี้หรือเดอะดาร์บี้ การแข่งม้าเดอะดาร์บี้เนี่ยถูกจัดขึ้นในสนามแข่งม้ายิปซัมดาวทางตอนใต้ของลอนดอนครับ การแข่งขันดังกล่าวเนี่ยได้รับความนิยมมากเนื่องจากสถานที่จัดงานนั้นง่ายต่อการเดินทาง จึงทำให้มีคนเข้ามาชมการแข่งขันอย่างล้นหลาม นอกจากจะมีการแข่งม้าแล้วนะครับร้านค้าต่างๆในพื้นที่เนี่ยยังมีการนำสินค้าของตัวเองออกมาแสดงโชว์ภายในงานนี้ด้วย ทำให้งานดาร์บี้แมตช์กลายเป็นวันสำคัญที่สร้างทั้งความบันเทิงและรายได้ให้กับคนในพื้นที่อย่างมหาศาล ความนิยมของดาร์บี้แมตช์ครับถึงขนาดว่าหากประชุมรัฐสภาของอังกฤษเป็นวันเดียวกับงานจะต้องมีการเลื่อนประชุมครั้งนั้นออกไปเพราะว่าหากไม่ทำแบบนี้เนี่ยสมาชิกก็จะหนีไปดูแข่งม้ากันอยู่ดีแหละครับ เมื่อความนิยมของการแข่งม้าที่ถดถอยลงเนี่ยดาร์บี้แมตช์จึงถูกนำมาใช้ในการนิยามการแข่งขันนัดสำคัญของกีฬาประเภทต่างๆอย่างเช่นรักบี้คริกเก็ตหรือว่าแม้กระทั่งฟุตบอลนะครับโดยคำว่าดาร์บี้เนี่ยกลายเป็นคำที่แสดงถึงความสำคัญของแมตช์นั้นๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวอังกฤษได้ยินคำว่าดาร์บี้พวกเขารู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าความมันกำลังจะมาเยือน ครั้งแรกสุดที่คำว่าดาร์บี้เนี่ยถูกนำมาใช้ในวงการฟุตบอลต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เลยนะครับหลังจากหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า Daily Express ได้นำคำว่าดาร์บี้มาใช้พาดหัวเป็นครั้งแรก โดยใช้ในการโปรโมทการแข่งขันระหว่างสองอริร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตัน เพื่อสุมไฟให้กับแฟนบอลทั้งสองฝ่ายเห็นว่าการแข่งขันนัดนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าในเมืองเมอร์ซี่ไซด์นั้นเนี่ยจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงิน หลังจากนั้นครับคำว่าดาร์บี้แมตช์จึงถูกนำมาใช้อธิบายในการแข่งขันระหว่างทีมฟุตบอลที่มาจากเมืองเดียวกันและมีการเรียกชื่อเฉพาะตามเมืองนั้นๆอย่างเช่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ หรือแอสตันวิลล่าพบกับเบอร์มิงแฮมในศึกเบอร์มิงแฮมดาร์บี้ และด้วยความนิยมของกีฬาฟุตบอลดาร์บี้แมตช์จึงแพร่หลายไปยังลีกทั่วโลกนะครับอย่างเช่น ดาร์บี้ดิมิลาโนซึ่งเป็นชื่อเรียกการแข่งขันระหว่างเอซีมิลานพบอินเตอร์มิลานหรือเอลเดบิมาดเรนโย ของเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริด และก่อนที่เราจะไปที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นั้นเราต้องทำความเข้าใจถึงเหตุผลที่มีสโมสรในลอนดอนมากกว่าเมืองอื่นเพื่อที่จะได้เข้าใจเหตุผลของความเดือดกันสักหน่อย เชลซี อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟูแล่ม ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส คริสตัลพาเลซ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ชาลตันแอตเลติก มิลวอล บาร์เน็ต เบรนท์ฟอร์ด คือรายชื่อของสโมสรฟุตบอลที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เหมือนกับเมืองหลวงในหลายประเทศทั่วโลกที่มักจะมีสโมสรจำนวนมากตั้งอยู่ มีองค์ประกอบมากมายครับที่ทำให้เมืองหลวงมีจำนวนทีมฟุตบอลมากกว่าเมืองอื่นๆ การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรเป็นเท่าตัวในเมืองหลวงเป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นครับ ลอนดอนไม่ได้มีแค่คนจากเมืองอื่นในอังกฤษอพยพเข้ามา แต่ว่ายังมีผู้อพยพจากต่างประเทศเพราะว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับทำให้เมืองหลวงของประเทศอังกฤษกลายเป็นเมืองที่ต้องการแรงงานมากที่สุดของโลก ในศตวรรษที่ สิบเก้า ชีวิตของแรงงานที่เกือบจะเหมือนหุ่นยนต์นะครับพวกเขาเนี่ยคอยทำหน้าที่ผลิตสินค้าทั้งวันทั้งคืนในโรงงานอุตสาหกรรมดังนั้นนะครับ ทั้งชนชั้นนายทุนและชนชั้นแรงงานจำเป็นต้องหาทางออกร่วมกันเพื่อให้สังคมเมืองใหญ่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ฟุตบอลนะครับจึงกลายเป็นสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ กีฬาชนิดนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมในหมู่แรงงานทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ และถูกนำมาเป็นเครื่องมือสร้างความสุขให้กับพนักงานในโรงงานในลอนดอน เพื่อใช้เกมลูกหนังเนี่ยเป็นสิ่งพักผ่อนหย่อนใจในช่วงสุดสัปดาห์ที่ว่างจากการทำงาน ภายในระยะเวลาอันสั้นครับฟุตบอลได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นแรงงานในอังกฤษ พวกเขาจับกลุ่มภายในที่ทำงานสร้างสโมสรของตัวเองขึ้นมาและเขตเมืองหลวงซึ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่าพื้นที่ในประเทศย่อมมีทีมฟุตบอลมากกว่าพื้นที่อื่นเช่นกัน มิลวอล เอฟ ซี นะครับ ได้กลายเป็นสโมสรฟุตบอลทีมแรกในลอนดอนที่ก่อตั้งโดยพนักงานในโรงงานเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เพียงหนึ่งปีหลังจากนั้นนะครับ แรงงานจากกรมผลิตอาวุธได้รวมตัวกันสร้างทีมลูกหนังของตัวเองในชื่อ Royal Arsenal ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Arsenal Football Club ในเวลาต่อมา จากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครับ พนักงานโรงงานเหล็กริมแม่น้ำเทมส์ก่อตั้งทีมของตัวเองบ้างนั่นคือ West Ham United ในปัจจุบันนั่นเอง สโมสรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นฟูแล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ส เชลซี คริสตัลพาเลซ หรือเบรนท์ฟอร์ด ล้วนก่อตั้งมานะครับเพื่อเป็นสโมสรในชุมชน แทนที่จะเป็นตัวแทนของเมืองหลวง เช่น เชลซี เคยปฏิเสธใช้ชื่อทีมว่า ลอนดอน เอฟ ซี มาแล้วนะครับ เมื่อตอนก่อตั้งสโมสร เพราะพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าทีมเนี่ยผูกพันกับเขตเชลซีมากกว่ากรุงลอนดอนทั้งเมือง แม้ว่าทีมจะอยู่ในเขตฟูลแลมไม่ใช่เขตเชลซีก็ตาม และด้วยเหตุนั้น ลอนดอนครับจึงมีลอนดอนดาร์บี้ใหญ่ๆอยู่สองดาร์บี้ได้แก่ North West London Derby ดาร์บี้ลอนดอนตะวันตกเฉียงเหนือระหว่างเชลซีซึ่งอยู่ย่านกลางตัวเมือง กับสเปอร์สและอาร์เซนอลที่อยู่ย่านลอนดอนเหนือ แม้ดาร์บี้จะถือว่าดูเดือดมากแล้วแต่ก็ยังไม่ดูเดือดเท่ากับดาร์บี้ต่อไปที่จะกล่าวถึงนั่นก็คือ North London Derby หรือดาร์บี้ลอนดอนเหนือระหว่างสโมสรในทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนสองสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานคืออาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สโดยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในดาร์บี้ที่ดูเดือดมากที่สุด เพราะทั้งสองสโมสรครับมีความหลังที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คู่แข่ง แต่เป็นถึงขั้นคู่อริหรือขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมากๆการแข่งขันของทั้งสองสโมสรครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการแข่งขันกระชับมิตรที่ย่านพลัมสตรีท ในขณะนั้นอาร์เซนอลได้ใช้ชื่อว่า Royal Arsenal ขณะนั้นสเปอร์สนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งแต่แล้วในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ครับผู้ตัดสินก็ได้ตัดสินให้ยุติการแข่งขันลงโดยอ้างว่าฟ้ากำลังจะมืด จึงทำให้สเปอร์เป็นฝ่ายชนะไปก่อนอย่างไม่เป็นทางการ จากนั้นครับการแข่งขันอย่างเป็นทางการจึงได้เริ่มขึ้นในวันที่ สี่ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ในระดับดิวิชั่นหนึ่งซึ่งเป็นอาร์เซนอลชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อมาครับ เซอร์เฮนรี่นอริสนักธุรกิจที่ได้เข้ามาเป็นผู้บริหารอาร์เซนอลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เขาได้พยายามให้อาร์เซนอลได้ย้ายที่ตั้งสโมสรจากย่านพรามสตรีท ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของลอนดอน ไปที่ไฮบิวรี ซึ่งเป็นด้านตะวันออกเฉียงเหนือของลอนดอน โดยมีที่ตั้งสนามเหย้าคือไฮบิวรี ห่างจากไวท์ฮาร์ทเลนของสเปอร์แค่สี่ไมล์ ท่ามกลางการคัดค้านของบรรดาผู้สนับสนุนสเปอร์ รวมถึงสโมสรอื่นๆด้วยเช่นเชลซี เนื่องจากการย้ายเข้ามาของอาร์เซนอลจะทำให้สโมสรเหล่านี้ ไม่ได้ผูกขาดเป็นสโมสรในแถบลอนดอนเหนือเพียงแค่สโมสรเดียวเท่านั้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ยุติลงครับ การขับเคี่ยวกันของทั้งสองสโมสร ก็ยังดำเนินต่อไปก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อย สิบเก้าถึงยี่สิบ ทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์ต่างจบอันดับอยู่ในสถานะที่ต้องตกชั้นลงไปเล่นในระดับดิวิชั่นสอง แต่ทว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ นะครับ เขาได้ตัดสินให้อาร์เซนอลยังคงอยู่ต่อไปในระดับดิวิชั่นหนึ่งได้ โดยทางอาร์เซนอลได้อ้างว่าหากเป็นเช่นนั้น จะไม่มีสโมสรจากกรุงลอนดอนเล่นอยู่ในระดับดิวิชั่นหนึ่งอยู่เลย ในที่สุด ก็กลายเป็นสเปอร์ครับที่ต้องตกชั้นลงไปแทน แม้ว่าทางสเปอร์เขาก็ยังแคลงใจและได้ยื่นฟ้องเรื่องนี้ต่อศาล แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงคำตัดสินใดๆและ ต่อมานะครับในระดับดิวิชั่นสองเนี่ยอาร์เซนอล ที่อยู่ในอันดับห้าก็กลับได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในระดับดิวิชั่นหนึ่งได้ โดยมีเหตุผลว่า เป็นสโมสรที่เก่าแก่ขณะที่บาร์นสลีย์และวูเปอร์แฮมตันวันเดอเรอร์สที่มีอันดับดีกว่าอาร์เซนอล กลับไม่ได้รับการเลื่อนชั้น โดยทั้งหมดนี้ครับมีเสียงซุบซิบนินทากันว่า เป็นเพราะอิทธิพลและการตัดสินของนอริสเพื่อให้อาร์เซนอลได้อยู่ต่อไป เรื่องดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นที่อื้อฉาวในขณะนั้นแต่ทว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานใดๆอีกทั้งสื่อมวลชนก็ไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้อีกเลย นอกจากนี้นะครับยังเป็นเรื่องของการขับเคี่ยวแข่งขันแย่งแชมป์กันอย่างดุเดือดของทั้งสองสโมสรด้วยเช่น การแย่งแชมป์ลีกคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ต้องแข่งกันถึงสามนัดเป็นต้น จึงทำให้ทั้งคู่เปรียบเสมือนเป็นคู่ปรับหรือคู่อริกันมา นับตั้งแต่บัดนั้นครับเมื่อถึงดาร์บี้ลอนดอนเหนือมาเมื่อไหร่ การแข่งขันก็จะเป็นไปอย่างดุเดือด กดดันไม่มีรอยยิ้มหรือมิตรภาพใดๆตลอดจนบรรดาผู้สนับสนุนของทั้งสองสโมสร ก็มักปะทะหรือยกพวกต่อยตีวิวาทกันเสมอ หลายคนนะครับอาจสงสัยว่าเหตุใดแฟนบอลถึงต้องเชียร์กันอย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ เพราะสำหรับชาวอังกฤษนั้นฟุตบอลไม่ใช่แค่การแข่งแต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ที่ไม่สามารถจะอ่อนข้อยอมกันให้ได้ เพราะว่าสำหรับแฟนบอลอังกฤษ ฟุตบอล เป็นสิ่งที่มากกว่ากีฬาแต่คือวิถีชีวิต ถ้าหากชอบเรื่องราวในโลกลูกหนังแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ฟุตบอลขั้นเทพกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ